สวัสดีค่ะ วันนี้ครูอ้อมมาประคองใจน้องคนนึงนะคะ ที่กำลังสับสนค่ะ ว่าเราจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ครูอ้อมีหลักเกณฑ์แบบนี้ค่ะ ถ้าเรามีคำถามแบบนี้ค่ะ แสดงว่าเรามันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกมันไม่ค่อยโอเคแล้วค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นให้ฟังเสียงภายในของเรานะคะ 2ก็คือ ถ้ามันผิดศีล ต้องพอแค่นี้ค่ะนะคะค่ะ 3นะคะ ต้องดูว่าการจะไปต่อหรือพอแค่นี้เนี่ย จริงๆการคบใครสักคนหนึ่งนะคะ การมีความรักมีสัมพันธภาพเนี่ยนะคะ มันเป็นเรื่องของการพึ่งพิงกันค่ะ ทีนี้น้องต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าการที่เราคบกับคนคนนี้ เราพึ่งพิงเขาทางด้านไหน พึ่งพิงด้านจิตใจ หรือพึ่งพิงกำลังทรัพย์นะคะ ทีนี้ถ้าเราจำเป็นที่จะต้องพึ่งพิงกำลังทรัพย์เขาอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ต้องไปต่อไหมคะ ถูกไหมคะ แต่ถ้าเรา ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพิงกำลังทรัพย์เขา เราก็พอแค่นี้ได้ถ้าเรายืนได้ด้วยตัวเอง ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละคน ต้องถามก่อนค่ะว่าเราพึ่งพิงกันทางไหนนะคะ คนเรามีสัมพันธภาพมันพึ่งพิงกันทั้งนั้นแหละค่ะ แต่มันพึ่งพิงกันทางไหน ทีนี้น้องจะได้ประกอบการตัดสินใจนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญถ้าเราใช้ชีวิตของเราแบบที่เรายืนได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็รักตัวเอง ลองวางแผนชีวิตนะคะ ดีๆเนี่ยน้องก็จะมีคำตอบ อีกอันนึงที่เราจะต้องถามตัวเองนะคะ เราอยากให้ความรักของเรานะคะ สัมพันธภาพของเราเป็นแบบไหน ถ้าสัมพันธภาพที่เราต้องการนะคะ สัมพันธภาพที่ดีมีความสุข แล้วมันไม่เป็นแบบนั้น มันทำให้ชีวิตทั้งชีวิตเราไม่มีความสุขนะคะ อันนี้น้องต้องตัดสินใจแล้วก็เลือกแล้วล่ะค่ะ ว่าน้องจะเลือกอะไรนะคะ ทีนี้แหละ ขอให้เกณฑ์ไปแบบนี้ เดี๋ยวน้องไปฟังซ้ำค่ะนะคะ แล้วน้องจะมีคำตอบให้กับตัวเอง สิ่งที่สำคัญก็คือการคบกับคนคนนั้น ถ้าเราจะไปต่อ มันมีคุณค่า กับชีวิตเราไหมนะคะ มันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไหม ถ้าการที่คบกับเขาแล้วทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ไปต่อค่ะนะคะ มันอาจจะมีเรื่องที่เราไม่พอใจกันบ้าง อาจจะมีเรื่องที่เราต้องเรียนรู้กันบ้าง ไปต่อค่ะ ถ้าคบกับเขาแล้วชีวิตเราดีขึ้น ชีวิตเรามีความสุขกว่าการอยู่คนเดียวนะคะ อันนี้ฝากไว้ค่ะ ขอบคุณที่เขียนมาให้ครูอ้อประคองใจนะคะ สวัสดีค่ะ